ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาฝ้ากันน้ำไม่กันน้ำอีกต่อไป และทำให้เพดานรั่วซึมเป็นอีกหนึ่งปัญหา ในที่พักอาศัยที่พบเจอได้บ่อย เนื่องด้วยสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยที่ร้อนชื้นและมีฝนตกมาก จึงทำให้น้ำรั่วซึมได้ อย่างไรก็ตามปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่และสามารถจัดการได้ โดยในวันนี้เรามีวิธีการซ่อมฝ้าเพดานน้ำรั่วมาแนะนำ อย่างไรก็ตามก่อนลงมือซ่อม ควรทำการสำรวจก่อนว่าฝ้าเพดานรั่วซึมมีสาเหตุมาจากอะไร เพื่อที่จะได้เลือกวิธีการจัดการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกวิธี หนึ่ง ปัญหาความชื้นสะสมบนแผ่นฝ้า ปัญหาฝ้ากันน้ำมีความชื้นสะสมเป็นปัญหาสุดคลาสสิกที่พบได้บ่อย ซึ่งส่วนใหญ่มักจะพบปัญหานี้บริเวณชั้นสอง ใต้หลังคา หรือดาดฟ้าบ้าน และบริเวณชั้นล่างในกรณีที่ส่วนที่เป็นห้องน้ำหรือบริเวณที่มีการวางท่อน้ำภายในอยู่เหนือศีรษะ ซึ่งปัญหาดังกล่าวอาจเกิดขึ้นได้จากสามปัจจัยด้วยกันดังนี้ หนึ่ง น้ำรั่วซึมจากหลังคามักเกิดขึ้นในช่วงฝนตก หากหลังคาบ้านหรือดาดฟ้ารั่วจะทำให้น้ำไหลลงมายังฝ้าเพดาน ส่งผลให้ฝ้าบวมขึ้นราและอาจทะลุได้ สอง น้ำรั่วซึมจากภายในบ้าน กรณีที่ท่อน้ำภายในหรือท่องานระบบสุขาภิบาลชำรุด อาจทำให้น้ำรั่วไหลออกมา ส่งผลให้ฝ้าเพดานรั่วซึมได้ นอกจากนี้ หากไม่ได้ปูวัสดุกันซึมก่อนปูกระเบื้องในห้องน้ำ ก็อาจทำให้น้ำซึมเข้าผนัง และทำให้ฝ้าเพดานชั้นล่างซึมได้เช่นกัน สาม น้ำรั่วซึมจากภายนอกบ้าน มักเกิดจากการแตกร้าวของผนังปูน ทำให้น้ำฝนที่สาดใส่บ้านไหลไปรวมกันที่ฝ้าเพดาน ส่งผลให้ฝ้าชื้นและรั่วซึมได้ การแก้ไขปัญหา ปัญหาความชื้นสะสมบนฝ้าเพดานที่ปล่อยไว้นาน และไม่ได้รับการแก้ไข อาจทำให้ฝ้าเปื่อย และหลุดร่วงจากโครงลงมาได้ในที่สุด ดังนั้นการซ่อมฝ้าเพดานน้ำรั่วที่เกิดจากสาเหตุดังกล่าว ควรซ่อมในส่วนที่เป็นต้นเหตุเสียก่อน เช่น ปัญหาท่อน้ำภายในรั่ว ดาดฟ้ารั่วซึม หรือผนังปูนแตกร้าว จากนั้นจึงทำการเปลี่ยนและซ่อมฝ้าเพดานน้ำรั่ว เฉพาะในส่วนที่ได้รับความเสียหาย โดยต้องตรวจสอบว่าโครงฝ้าและแผ่นอยู่ในสภาพใช้งานได้อีกต่อไปหรือไม่